หลายคนคงเคยสงสัยว่า วินาทีที่พระอริยบุคคลบรรลุโสดาบันนั้น จิตเขาเป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นในใจเขา เห็นอะไรหรือเข้าใจอะไรจึงทำให้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เรื่องนี้ถือเป็นความลี้ลับทางธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎก และบรรดาพระอริยเจ้าผู้บรรลุแล้วก็ยืนยันตรงกันว่า มันคือช่วงเวลาที่ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การบรรลุโสดาบันไม่ใช่เรื่องของคนในพุทธกาลเท่านั้น แต่เป็นหนทางที่ทุกคนในปัจจุบันสามารถก้าวถึงได้หากตั้งใจปฏิบัติถูกต้อง พระพุทธองค์เปรียบว่า ผู้ที่ได้บรรลุโสดาบันเปรียบเหมือนผู้เข้าสู่กระแสน้ำแห่งพระนิพพาน เหมือนคนที่ก้าวเท้าลงสู่สายน้ำใหญ่ ถึงแม้ยังไม่ถึงมหาสมุทร แต่ไม่ว่าอย่างไรก็จะถูกสายน้ำพัดพาไปถึงทะเลแน่นอน ดังนั้น วินาทีบรรลุคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ เพราะจากจุดนั้นไปไม่มีวันตกต่ำอีกแล้ว วินาทีนั้นจิตจะแทงตลอดในไตรลักษณ์ เห็นความไม่เที่ยง อนิจจัง อย่างแจ่มชัด เห็นความเป็นทุกข์ของสิ่งทั้งหลาย ทุกขัง เห็นว่าไม่มีสิ่งใดเป็นตัวตนถาวร อนัตตา ไม่ใช่การเข้าใจด้วยเหตุผล ไม่ใช่การคิดตาม แต่เป็นการเห็นด้วยใจ เห็นจนความสงสัยทั้งหลายดับสิ้น ในพระสูตรได้เล่าว่า เมื่อบุคคลบรรลุโสดาบัน กิเลส3ประการถูกตัดขาดทันที ได้แก่ 1. สักกายทิฏฐิ ความเห็นว่าร่างกายจิตใจนี้เป็นตัวตนถาวร 2. วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และ 3. ศีลัพพวตปรามาส การยึดถือพิธีกรรมผิดๆว่าเป็นหนทางพ้นทุกข์ วินาทีที่จิตตัดขาด3สิ่งนี้ จึงเป็นวินาทีที่ชีวิตเบา โล่ง และมั่นคงในธรรมอย่างไม่สั่นคลอน เรื่องเล่าหนึ่งที่น่าจดจำคือเมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าทันทีที่พระอัญญาโกณฑัญญะฟังถึงปฏิจจสมุปบาท และเห็นความจริงแห่งความเกิดดับของขันธ์ทั้งหลาย จิตของท่านก็เปิดออกเหมือนฟ้าผ่าและบรรลุโสดาบันในวินาทีนั้น พระสูตรบันทึกว่า เทวดานับหมื่นๆก็เปล่งเสียงสาธุการไปทั่ว เพราะนั่นคือการประกาศว่ามีผู้แรกบรรลุธรรมในพระศาสนา คือความหมายของวินาทีบรรลุโสดาบัน ไม่ใช่วินาทีแห่งปาฏิหาริย์ภายนอก แต่เป็นวินาทีที่ปาฏิหาริย์ในใจได้เกิดขึ้นจริง วินาทีที่จิตเปลี่ยนจากปุถุชนสู่โสดาบัน เมื่อบุคคลบรรลุโสดาบัน สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ ไม่ใช่ว่ามีแสงสว่างพุ่งออกจากร่าง ไม่ใช่มีเสียงสวรรค์ดังขึ้นภายนอก แต่คือการเปลี่ยนแปลงในจิตใจที่ลึกซึ้งจนไม่มีคำพูดใดบรรยายได้ครบถ้วน พระพุทธเจ้าตรัสว่า วินาทีนั้นดวงตาเห็นธรรมเกิดขึ้น 1. การเห็นความจริงที่ไม่เคยเห็น ก่อนบรรลุ ปุถุชนจะรู้เรื่องไตรลักษณ์ด้วยการฟัง การคิดหรือการท่องจำ แต่ในวินาทีนั้น จิตของผู้บรรลุจะเห็นจริงด้วยปัญญาตรงว่า สิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง อนิจจัง สิ่งทั้งปวงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เป็นทุกข์ ทุกขัง สิ่งทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของใคร อนัตตา การเห็นครั้งนี้ไม่ใช่ความคิด แต่เป็นการตื่นรู้เหมือนคนที่เคยฝันแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที 2. การสิ้นไปของกิเลส3ประการ เมื่อความจริงถูกเปิดเผย กิเลส3ตัวสำคัญที่คอยปิดบังใจก็ถูกทำลายทันที 1. สักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดว่ากายใจนี้คือเรา พอแทงตลอดในไตรลักษณ์ก็ไม่อาจกลับไปยึดว่านี่คือตัวกูถาวรได้อีก เหลือเพียงการใช้กายใจนี้เป็นเครื่องมือชั่วคราวในโลก 2. วิจิกิจฉา ความสงสัยลังเล ปุถุชนสงสัยว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงหรือไม่ สงสัยว่า ศีล สมาธิ ปัญญาจะพาไปนิพพานได้จริงหรือ แต่โสดาบันไม่มีข้อสงสัยนี้อีกเลย เพราะเห็นแล้วด้วยตนเอง 3. ศีลภวตปรามาสการยึดมั่นพิธีกรรมผิดๆ เคยเชื่อว่าการบวงสรวง การบนบาน การทรมานตนจะช่วยให้พ้นทุกข์ แต่เมื่อบรรลุโสดาบันรู้ชัดว่ามีเพียงมรรคมีองค์8เท่านั้นที่นำพาออกจากวัฏสงสาร 3. ความสุขใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม หลังบรรลุโสดาบันจะรู้จักความสุขที่แตกต่างจากความสุขทางโลก ไม่ใช่สุขจากทรัพย์สิน เงินทอง ไม่ใช่สุขจากลาภ ยศ สรรเสริญ แต่เป็นสุขที่เกิดจากการปล่อยวางที่เคยแบกไว้ เปรียบเหมือนคนที่หามของหนักมานาน วันหนึ่งได้วางลง ร่างกายโล่งทันที เช่นนั้นเอง นี่คือเหตุผลที่พระอริยเจ้าทุกท่านยืนยันว่า ความสุขจากการบรรลุธรรมยิ่งใหญ่และลึกซึ้งที่สุด 4. ความมั่นใจที่จะไม่ตกต่ำอีก หนึ่งในผลที่ชัดเจนของโสดาบันคือ ไม่เกิดในอบายภูมิอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็น นรก เปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉาน ก็ถูกปิดประตูถาวร เพราะโสดาบันตัดสินใจชีวิตแล้วว่า เส้นทางต่อจากนี้จะมีแต่การก้าวไปข้างหน้าไม่ย้อนกลับ 5. การเปลี่ยนสายตาที่มองโลก หลังบรรลุโสดาบันยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม กินข้าว ทำงาน พูดคุย พบเจอผู้คน แต่สายตาที่มองโลกไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาจะเห็นว่าสิ่งที่ผู้คนแย่งชิงกันนั้น ไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ไม่ควรยึดถือ จะเห็นว่าทุกชีวิตกำลังเวียนว่ายตายเกิดโดยไม่รู้ตัว และจะเห็นว่าหนทางเดียวคือการเดินตามมรรคเพื่อหลุดพ้น 6. จิตที่ไม่หันหลังกลับ โสดาบันแม้ยังไม่สิ้นกิเลสทั้งหมด แต่จิตจะไม่หันหลังให้ธรรมอีก เหมือนคนที่ก้าวเท้าเข้าสู่แม่น้ำแล้ว ไม่ว่าอย่างไรก็จะถูกกระแสพัดไปสู่มหาสมุทรแน่นอน นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้จะเหลือเพียง7ชาติสูงสุด ก็จะบรรลุนิพพานอย่างแน่นอน ดังนั้น วินาทีบรรลุโสดาบัน คือวินาทีที่ชีวิตปุถุชนแตกดับ และชีวิตใหม่ในฐานะอริยบุคคลได้เริ่มต้นขึ้น
เมื่อบุคคลได้บรรลุโสดาบันแล้ว ชีวิตของเขายังคงดำเนินเหมือนคนทั่วไป แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคือ ท่าทีต่อโลกและการใช้ชีวิต เพราะจากวินาทีนั้นจิตใจของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป 1. ความสัมพันธ์กับศีลห้า โสดาบันจะไม่ละเมิดศีลห้าโดยเด็ดขาด ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม เขาจะไม่ฆ่าสัตว์ เพราะเห็นว่าทุกชีวิตเกิดดับเป็นไปตามกรรม จะไม่ลักทรัพย์ เพราะรู้ชัดว่าทรัพย์สินก็ไม่เที่ยง ไม่ใช่ของใครถาวร จะไม่ประพฤติผิดในกาม เพราะรู้โทษของการยึดติด จะไม่พูดเท็จ เพราะเห็นค่าของวาจาสัจจะ และจะไม่ดื่มสุราเมรัย เพราะรู้ว่าความเมาเป็นเหตุให้จิตมัวหมอง ศีลห้าของโสดาบันไม่ใช่เรื่องที่ต้องบังคับตัวเอง แต่เป็นสิ่งที่จิตยอมรับและปฏิบัติอย่างเป็นธรรมชาติ 2. ท่าทีต่อโลกและความทุกข์ คนทั่วไปเผชิญปัญหาแล้วทุกข์มากหวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลง แต่โสดาบันมองต่างออกไป เมื่อเจอความสูญเสีย เขารู้ว่านี่คือธรรมดาของอนิจจัง เมื่อเผชิญความเจ็บป่วย เขาเห็นว่านี่คือความจริงของกาย เมื่อเผชิญความผิดหวัง เขารู้ว่านี่เป็นผลของกรรมและเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ดังนั้น ความทุกข์ยังมีแต่ไม่หนักหน่วง ไม่กดทับใจ เหมือนปุถุชน 3. ความอ่อนโยนและกรุณา โสดาบันจะมีความอ่อนโยนต่อสรรพสัตว์มากขึ้น เพราะเขารู้ว่าทุกชีวิตกำลังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏด้วยอวิชชา ความเข้าใจนี้ทำให้เกิดเมตตาและกรุณาโดยธรรมชาติ เขาจะไม่เบียดเบียนใคร แต่จะมีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นมากขึ้น 4. ความไม่หวั่นไหวในศรัทธา ในทางโลกอาจมีคนวิจารณ์พระพุทธศาสนา อาจมีความเห็นต่าง อาจมีความเชื่ออื่นๆ แต่โสดาบันไม่มีวันที่จะหวั่นไหวหรือเปลี่ยนศรัทธา เพราะเขาได้สัมผัสความจริงด้วยตนเองแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องให้ใครมายืนยันอีก 5. การมองเป้าหมายชีวิตใหม่ สำหรับปุถุชน เป้าหมายชีวิตมักอยู่ที่ การสร้างฐานะ การมีครอบครัว การได้ยศตำแหน่ง หรือความสุขทางโลก แต่สำหรับโสดาบัน เป้าหมายสูงสุดคือ การเดินต่อไปจนถึงความพ้นทุกข์สิ้นเชิง เขาอาจยังใช้ชีวิตปกติ มีครอบครัว มีหน้าที่การงาน แต่ในใจลึกๆ เขารู้ว่าทุกอย่างในโลกเป็นเพียงทางผ่าน ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง 6. การไม่กลับไปทำบาปหนัก ในพระสูตรกล่าวไว้ชัดเจนว่า โสดาบันไม่สามารถทำบาปหนัก เช่น ฆ่าพ่อแม่ ฆ่าพระอรหันต์ หรือทำลายพระศาสนาได้อีกเลย เพราะจิตใจถูกป้องกันโดยธรรมแล้ว แม้จะพลั้งเผลอทำผิดเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน แต่ก็จะไม่ทำผิดใหญ่ที่จะฉุดให้ตกต่ำ 7. ความสงบลึกในใจ แม้จะยังไม่ได้ดับกิเลสทั้งหมด แต่โสดาบันจะมีความสงบภายในที่ไม่อาจหายไป เป็นความมั่นใจว่าตนเองกำลังเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง ความพ้นทุกข์ไม่ใช่สิ่งเลื่อนลอย แต่เป็นเรื่องจริง วันหนึ่งจะถึงที่สุดแห่งทุกข์แน่นอน นี่คือความสงบที่ทำให้ชีวิตหลังบรรลุโสดาบันแตกต่างไปจากปุถุชนอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นหลังจากวินาทีบรรลุแล้ว ชีวิตยังคงเดินต่อไปในโลกนี้ แต่จิตใจไม่ได้เป็นปุถุชนอีกต่อไปแล้ว เขากลายเป็นผู้เข้ากระแสแห่งนิพพานอย่างแท้จริง โสดาบันในสังคม การดำเนินชีวิตท่ามกลางโลก แม้ผู้ที่บรรลุโสดาบันจะเปลี่ยนแปลงในทางจิตใจอย่างสิ้นเชิง แต่ท่านยังคงอยู่ในโลก ยังต้องกิน ยังต้องพูด ยังต้องมีครอบครัว หรือมีหน้าที่การงานเหมือนคนทั่วไป สิ่งที่แตกต่างคือ วิธีที่ท่านใช้ชีวิตท่ามกลางสังคม 1. ความอ่อนน้อมและไม่ถือตัว โสดาบันจะไม่โอ้อวดว่าตนบรรลุแล้ว แต่จะดำเนินชีวิตอย่างสงบ เรียบง่ายและอ่อนน้อม เพราะการบรรลุไม่ได้ทำให้เกิดความทะนง แต่กลับทำให้เห็นว่า ทุกคนต่างเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ ดังนั้นเขาจะไม่ดูถูกใคร ไม่แบ่งแยกชนชั้นหรือฐานะ 2. การอยู่ร่วมกับครอบครัว หากโสดาบันยังมีครอบครัว เขาจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบมากขึ้น รักและดูแลครอบครัวด้วยเมตตา ไม่เบียดเบียนด้วยวาจาหรือการกระทำ มองคู่ครองและลูกๆว่าเป็นเพื่อนร่วมทางไม่ใช่สมบัติของตน สิ่งนี้ทำให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขมากขึ้น 3. การทำงานและสังคม ในหน้าที่การงาน โสดาบันจะไม่เอาเปรียบผู้อื่น ไม่โกง ไม่ใช้เล่ห์กล เพราะเห็นโทษของการทำบาป และรู้ว่าผลกรรมเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้น เขาอาจจะยังทำงานเหมือนเดิม แต่มีความซื่อสัตย์สุจริต และตั้งอยู่บนพื้นฐานของเมตตา ผู้คนรอบข้างจึงสัมผัสได้ว่า เขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจ 4. การตอบสนองต่อความขัดแย้ง เมื่อเจอการตำหนิ ด่า หรือการโกรธเกลียด โสดาบันจะไม่ตอบสนองด้วยการโกรธเท่ากับปุถุชน ถึงแม้ความขัดเคืองยังมีอยู่บ้าง แต่จิตจะไม่ปล่อยให้เผาลนได้นาน เขาจะหันกลับมาสู่ความสงบได้เร็ว เหมือนน้ำที่ถูกก้อนหินโยนลงไป น้ำอาจกระเพื่อม แต่สุดท้ายก็นิ่งสงบได้เร็วกว่าเดิม 5. การแผ่เมตตาและช่วยเหลือผู้อื่น โสดาบันมีความกรุณาต่อสรรพสัตว์มากขึ้น จึงมักช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริง ไม่หวังผลตอบแทน ความช่วยเหลือนี้ไม่ใช่เพราะอยากได้ชื่อเสียง แต่เพราะเข้าใจความทุกข์ของผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง จึงปรารถนาให้ผู้อื่นได้เจอหนทางสู่ความสงบเช่นเดียวกัน 6. ผลสะท้อนต่อสังคม การมีโสดาบันอยู่ในสังคม เปรียบเหมือนการมีแสงสว่างที่คอยนำทาง แม้จะไม่ประกาศตนว่าเป็นผู้บรรลุ แต่ความสงบ สุจริต และเมตตาของเขาจะส่องออกมาโดยธรรมชาติ สังคมใดมีอริยบุคคลอยู่แม้เพียงหนึ่งคน ก็เหมือนมีเสาหลักแห่งคุณธรรมที่คอยประคับประคอง 7. การเป็นแรงบันดาลใจ แม้โสดาบันจะไม่โอ้อวด แต่ผู้คนที่ได้ใกล้ชิดจะรู้สึกได้ว่า นี่คือคนที่แตกต่าง การพูดจา การใช้ชีวิต และความสงบในใจของเขา จะทำให้ผู้อื่นอยากเดินตามรอยทางธรรม ดังนั้น โสดาบันจึงเป็นแรงบันดาลเงียบๆ ที่ช่วยดึงดูดผู้คนให้หันกลับมาหาพระธรรม สรุปได้ว่า โสดาบันยังใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป แต่สิ่งที่ต่างคือ หัวใจของเขาไม่เหมือนเดิม เขาอยู่กับโลกด้วยเมตตา ความสงบ และความมั่นคงในธรรม ซึ่งสิ่งนี้เองที่ทำให้สังคมรอบตัวได้รับประโยชน์ด้วย
โสดาบันกับการเปลี่ยนแปลงทางใจที่ยิ่งใหญ่ เมื่อบุคคลได้บรรลุโสดาบันแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีคือ ความเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรในจิตใจ เปรียบเสมือนคนที่ตื่นจากฝันอันยาวนาน เมื่อก่อนเคยหลงยึดมั่นในสิ่งต่างๆ อย่างไม่รู้เท่าทัน แต่บัดนี้เขาเห็นตามจริงว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง สิ่งแรกที่ปรากฏคือศรัทธาอันมั่นคงในพระรัตนตรัย โสดาบันจะไม่กลับไปสงสัยอีกว่า พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐจริงหรือไม่ เพราะเขาได้สัมผัสด้วยประสบการณ์ตรง จิตของเขาเปรียบเสมือนผู้ที่เคยเดินในความมืดมิด แล้วได้เห็นแสงสว่างขึ้นตรงหน้า ไม่มีวันที่จะปฏิเสธได้อีกว่า แสงสว่างนั้นมีอยู่จริง อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ โสดาบันจะไม่สามารถทำบาปหนักได้อีก ไม่สามารถฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้า หรือทำให้พระสงฆ์แตกแยกกันได้ เพราะจิตได้เปลี่ยนโครงสร้างใหม่แล้ว ความโหดร้าย ความชั่วร้ายหยาบๆ ถูกถอนรากไป เหลือแต่ความเมตตา ความเข้าใจ และความกรุณา พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ที่บรรลุโสดาบัน แม้ยังไม่สิ้นภพสิ้นชาติทันที แต่สูงสุดจะเวียนเกิดอีกเพียง7ชาติเท่านั้น ไม่ว่าชาติใด เขาจะไม่ตกสู่อบายภูมิอีกเลย ไม่ไปนรก ไม่ไปเปรต ไม่ไปสัตว์เดรัจฉาน แต่จะเวียนเกิดในโลกมนุษย์และสวรรค์ เพื่อสั่งสมบุญและเดินต่อไปสู่ความหลุดพ้นขั้นสูงกว่า นี่คือการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ของจิต เพราะก่อนบรรลุโสดาบัน มนุษย์เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน วันนี้ศรัทธา พรุ่งนี้สงสัย วันนี้ตั้งใจ พรุ่งนี้ท้อถอย
แต่โสดาบันเปลี่ยนจากผู้หลงกลายเป็นผู้เห็น และความเห็นนั้นมั่นคงเหมือนภูผาใหญ่ ไม่มีอำนาจใดมาสั่นคลอนได้ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะเห็นว่าการบรรลุโสดาบันมิใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม และมิใช่เรื่องของคนโบราณเพียงอย่างเดียว แต่เป็นหนทางที่มนุษย์ทุกคนในโลกปัจจุบันยังเดินได้ ตราบใดที่ยังมีการปฏิบัติ มีศรัทธาและมีสติสัมปชัญญะ เพราะหนทางสู่โสดาบันมิใช่ปาฏิหาริย์ที่ลึกลับ แต่คือการเห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้าเรานี่เอง เมื่อบุคคลผู้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง มีสติ สมาธิ และปัญญาประกอบกันอย่างกลมกลืน ยามที่จิตพร้อมเต็มที่ ดุจดังดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำ รอเพียงแสงอาทิตย์ส่องก็เบ่งบาน วินาทีนั้นเอง จิตจะพลันเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน สิ่งที่เคยปิดบังด้วยอวิชชาได้ถูกทำลายลงด้วยแสงแห่งปัญญา ดวงตาเห็นธรรม หรือที่เรียกว่า ธรรมจักษุได้เกิดขึ้นจริงในใจ ไม่ใช่ตาเนื้อที่เห็น แต่การเห็นตามความจริงของสภาวธรรม ในขณะนั้นผู้บรรลุโสดาบันจะเห็นชัดว่า สิ่งทั้งปวงเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่มีสิ่งใดจีรังถาวร สิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่นว่าเป็น ตัวเรา ของเรา ล้วนเป็นเพียงขันธ์ห้าที่ประชุมกันชั่วคราว เมื่อสิ่งนี้ถูกแทงตลอดด้วยปัญญา จิตย่อมหลุดพ้นจากเครื่องร้อยรัดบางส่วนทันที ท่านผู้ได้โสดาปัตติผล จึงเหมือนผู้ที่เปิดประตูสู่กระแสแห่งพระนิพพานแล้ว ไม่ย้อนกลับไปใช้ชีวิตอย่างมืดบอดอีก แม้ยังไม่ดับกิเลสทั้งหมด แต่ก็ไม่อาจตกต่ำไปสู่อบายภูมิได้อีกเลย นี่คือผลของการเห็นธรรมครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต การบรรลุนี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง แต่เกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีของความรู้แจ้ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นเหมือนสายฟ้าที่แลบขึ้นกลางท้องฟ้า มืดสนิทก็สว่างวาบฉับพลัน ดวงตาเห็นธรรมนี้เอง คือเครื่องหมายสำคัญว่าบุคคลนั้นได้เป็นโสดาบันแล้ว เมื่อบุคคลได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ความเข้าใจทางปัญญา แต่ยังสะท้อนออกมาทั้งทางความรู้สึก จิตใจ และการดำเนินชีวิตประจำวัน 1. ความมั่นคงในพระรัตนตรัย ผู้บรรลุโสดาบันจะไม่มีวันคลอนแคลนในศรัทธาต่อพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ไม่ใช่เพียงเพราะถูกสอนให้เชื่อ แต่เพราะได้ประจักษ์ด้วยตนเองแล้วว่าหนทางนี้จริงแท้
เหมือนคนที่เคยเดินหลงป่า แต่พบทางสว่างแล้ว ย่อมไม่กลับไปสู่ความมืดอีก 2. ความเบาบางของกิเลส ความโกรธ ความโลภ ความหลง ยังไม่หมดสิ้น แต่ไม่รุนแรงจนครอบงำเหมือนเดิม จิตใจมีความอ่อนโยนขึ้น มักจะเกิดความสงสารและเมตตาต่อผู้อื่นมากกว่าเก่า การครุ่นคิดถึงเรื่องไร้สาระ หรือสิ่งที่จะนำตนสู่บาปกรรม ค่อยๆ ลดลง 4. ความมองโลกอย่างใหม่ สิ่งที่เคยคิดว่ายิ่งใหญ่ เช่น ชื่อเสียง ทรัพย์สมบัติ ตำแหน่ง หรือการเอาชนะผู้อื่น กลับกลายเป็นสิ่งเล็กน้อย โสดาบันจะเห็นทุกอย่างในโลกเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว ไม่อาจครอบครองได้จริง จิตใจจึงมีความสงบ แม้โลกจะเต็มไปด้วยความพลิกผัน 5. ความกล้าหาญทางจิตวิญญาณ เพราะรู้แน่ว่าไม่ตกสู่อบายภูมิอีก ผู้บรรลุโสดาบันจึงไม่หวาดหวั่นตาย ความตายสำหรับเขาเปรียบเหมือนการเปลี่ยนสถานที่พัก ไม่ใช่การสูญสิ้น ใจจึงไม่หวาดกลัวหรือกังวลจนเกินไปเหมือนปุถุชน 6. การใช้ชีวิตที่ต่างไป การทำบุญไม่ใช่เพื่อหวังผลตอบแทนอีกต่อไป แต่เป็นเพราะความปีติและเมตตาล้วนๆ การรักษาศีลไม่ใช่เรื่องยากหรือถูกบังคับ แต่เป็นธรรมชาติของจิตที่ไม่อยากเบียดเบียน การภาวนาไม่ใช่เรื่องฝืน แต่เป็นความสุขอย่างยิ่ง ดังนั้น โสดาบันไม่ใช่เพียงผู้ที่เห็นธรรมแล้ว แต่เป็นผู้ที่เริ่มดำเนินชีวิตใหม่อย่างแท้จริง ชีวิตก่อนการบรรลุเหมือนเดินอยู่ในความฝัน แต่ชีวิตหลังจากนั้นคือการตื่นขึ้นมาเห็นโลกตามความเป็นจริง ความแตกต่างระหว่างโสดาบันกับปุถุชน และบทสรุป เมื่อเปรียบเทียบระหว่างผู้บรรลุโสดาบันกับปุถุชนทั่วไป สิ่งที่เห็นชัดเจนคือ 1. ความมั่นคงในจิต ปุถุชนมักหวั่นไหวต่อโลก มีความกลัว ความโกรธ ความโลภ และความทุกข์คอยครอบงำ โสดาบันแม้ยังคงมีอารมณ์บางอย่างอยู่ แต่ไม่ถูกครอบงำ และไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น 2. การรับมือกับทุกข์ ปุถุชนเมื่อเจอความสูญเสียหรือความเจ็บป่วย มักเสียใจ โกรธ หรือเครียด โสดาบันยังรู้สึก แต่มีสติ ปัญญา และความเข้าใจทำให้ทุกข์ลดลงทันที เหมือนคนที่เคยตกอยู่ในทะเลคลื่นสูง แต่หลังจากฝึกว่ายน้ำเป็นแล้ว เมื่อลงน้ำก็ไม่จม 3. การตัดสินใจและการกระทำ ปุถุชนบางครั้งถูกความโลภ โกรธ หรือหลงนำ โสดาบันจะกระทำด้วยความระมัดระวังและปัญญา การตัดสินใจมักตั้งอยู่บนความเมตตาและไม่เบียดเบียนผู้อื่น 4. วิสัยทัศน์ต่อชีวิต ปุถุชนมองชีวิตด้วยความปรารถนาอยากได้อยากมี โสดาบันมองชีวิตเป็นเพียงทางผ่านของการฝึกฝนจิต แม้ยังต้องอยู่ในโลก ก็รู้ชัดว่าสิ่งใดควรถือ สิ่งใดควรปล่อย บทสรุปดังนี้ โสดาบันคือจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้น แม้จะยังไม่สิ้นกิเลสทั้งหมด แต่ได้ตัดสินใจชีวิตแล้วว่าจะไม่ตกต่ำสู่อบายภูมิอีก และได้เห็นความจริงของชีวิตชัดเจน ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอก จิตมั่นคง การกระทำสุจริต การอยู่ร่วมกับสังคมอย่างอ่อนน้อม การมีเมตตาต่อผู้อื่น ดังนั้น วินาทีที่บรรลุโสดาบันจึงเป็นวินาทีทองของชีวิต จิตแตกดับจากความหลง แล้วเริ่มก้าวสู่เส้นทางพระนิพพานอย่างมั่นคง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า แม้เพียงโสดาบันหนึ่งชีวิตก็คุ้มค่ากว่าทั้งโลก เพราะได้เริ่มเดินบนหนทางพ้นทุกข์จริง สรุปสั้นๆสำหรับคลิปนี้นะครับ โสดาบันเห็นความจริง ไม่ตกต่ำสู่อบาย จิตมั่นคง เมตตา ปุถุชนยังหลงยึดมั่นหวั่นไหวต่อโลก ความทุกข์ครอบงำ วินาทีบรรลุจะรู้สึกเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในฐานะอริยบุคคล